วันนี้วันแรกเดี๋ยวเราไปถึงเราจะไปที่เจดีย์ชเวดากองก่อนเลยค่ะ
มีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราสาบานกับความศรัทธาของเราแล้วขอค่ะ จะได้ จะมีธูปอะค่ะ7 ดอกหรือ9 ดอกอยู่ในนี่ไปค้ำนะคะอธิษฐานนะคะเอาพระเกศนะ อธิษฐานด้วยนะคะ
โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ อุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เดี๋ยวหนูจะให้
นะคะ